กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวฟีฟ่าออนไลน์สามทุกผู้ทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่าห้าห้ากี โดยผมคนบ้าบ่ว่าปัวรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายคือเก่ามื้อนี้ผมสิมาหยังมื้อนี้ผมสิมาลองแลกเปลี่ยนนักเตะแบบ VVIP แพลตินัมกันจักห้าหกชุดครับมันสิเป็นยังไงมาเบิ่งกันครับผมกะก่อนอื่นเฮากะมาเริ่มต้นกันกับ วี ไอ พี ธรรมดากันก่อนครับลองระบบเก่าจักหน่อยก่อนจักบาทหนึ่งแล้วเฮาจังจะมาลองแบบ VVIP กันเอ้าโอ้โหขนาด วี ไอ พี ธรรมดายังได้ตำนานมาถึงอันนึงมาเปิดอันนี้ไปก่อนอันเขียวๆกับอันทองทองแล้วก็อันทองทองอีกอันนึงโอ้จากแมนผู้ใดอันนี้ก็ได้เป็นบวกหกมาเบิ่งกันนะตำนานมามา โอ้โหเป็นเล่มันบวกสี่ครับอ่าก็ถือว่าโอเคแล้วครับถึงจะเป็นแลกเปลี่ยนแบบ วี ไอ พี แบบธรรมดากะถ้าได้เล่มันบวกสี่ก็ถือว่าโอเคครับผมอ่ะก็ขอเอาเล่มันโตนี้ไปกันแล้วกันครับผมแล้วก็สิรู้ๆกันอยู่เนาะว่าผมสิเอาไปเฮ็ดหยังผมก็สิเอาไปตีบวกตัวครับผมตีบวกไปเลยเล่มันตำนานตีขึ้นบวกห้า สี่บวกสามครับบ่ได้ใส่แต้มแต่ว่ากะสี่บวกสามอยู่โอกาสติดก็น่าจะมีอ่ะบ่ต้องเอาหยังหลายดอกส้นกันจักเทื่อหนึ่งแล้วก็กดไปแต่ตอนนี้ข้างครับข้างเอามาแล้วมาแล้วเป็นไดแลนเข้าหากันแล้วก็สิเป็น ปิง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 จังสี่ตัว เลมันบวกหาตำนานนะโอเคเลยล่ะเป็นได้ล่ะพอดีเลยเอาไปแลกเปลี่ยนแบบ วี วี พี หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม มาโอเคมา ตอนนี้เราก็สามารถเติม วี ไอ พี แบบ VVIP กันก่อนแบบพัตตินัมเด้ออ่ารู้จักกันบ่ล่ะมาบ่รู้จักกะบ่เป็นหยังดอกไปศึกษาเอามาเริ่มต้นกันเลยดอกแรก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดจุดสามห้า เอ็ม มาเบิ่งกันดอกแรก วี วี พี โอ้โหการเวอร์เบนมาสองใบแต่ว่าการสีทองทองนี่บ่หนามาเลยนะ อ่าโอเคเข้ามาเริ่มกันที่เปิดอันทองทองออกไปดีกว่า อ่าสองใบแรกอันนี้บาซ่าอีหยังเนี่ยเอาคือคลิกบ่ได้อ่าได้แล้วครับผมมาเปิดพร้อมกันเลยดีกว่าเวอร์เบสสองใบไปโอ้โหเป็น เทโกซิมาบวกสาม แปดร้อย เอ็ม น้อยเออน้อยเออโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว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 น้อยเออหนึ่งพันแปดร้อยโอ้โหหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า เอ็ม โอ้โหดอกแรกมากกับคุ้มเลยป้าโถ เอาน้อยเออเอาน้อยเออครับโอ้โห บ่ไปเอาตัวอื่นดอก หนึ่งพันแปดร้อย เอ็ม โอ้ได้กำไร สามร้อย เอ็ม พุ่นเนี่ยโอ้ถ้าขายไปก็สินายจะอยู่ทุนครับผมมามาต่อกันเลยกับเทือที่สอง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เอ็ม รอบนี้เอาเล่มันบวกหาแรกครับผมไปจัดไปโอ้โห โอ้โห แบบนี้แสงม่วงสี่ใบเลยตำนานเวอร์เบสตำนานไทยแล้วก็เวอร์เบสครับผมโอ้โหจักสิเปิดใบใดก่อนได้บานเนี่ยอืม เอาเปิดพร้อมกันไป เฮ้อผู้ใดน้อบัดนี้เอาลุงเบิกสี่ร้อย สี่ร้อยสิบสี่ เอ็ม มันเชโล หนึ่งพันสามร้อย เอ็ม โอ้โหมาปียพงษ์บัดนี้ปียพงษ์ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม โอ้ชนะเดอร์บวกห้า เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสามสิบ เอ็ม เท่านั้นอ่าผมลังเลว่าสิเอาปียพงษ์หรือมันเชโลดีเอาเอามันเชโลดีกว่าเดี๋ยวถ่ายคลิปผมไม่ตีขึ้นบวกห้ามันเชโลบวกสี่เด้อตีขึ้นบวกห้าแน่นอนเลยสัญญา ถ้าตีติดกันสิบ่ สี่พัน เอ็ม อยู่บ่เฮ้ย มาเทือต่อไปกันเลยเทือต่อไปก็จะเป็น วี วี พี คือเก่ารอบนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าสี่ โอ้โหเลขสวยเลขสวยมาจัดไปเลยรอบนี้จัดไปโอ้ยอย่างว่าตำนานกับบ่มาอ่าแต่ว่าแก รุ่นบวกแปดกันไปแล้วครับผมมา เริ่มต้นที่ยังดีเหรอเอาเชลซีไปโอ้โหจอห์นเทอร์รี่บวกแปดอ่ะสิบสี่ที่ปะโท โอ้โห มาใบที่สองเวลาบวกห้าศูนย์หกโอ้ตัวนี้จักบาทวะเออบอลูตัวจอห์นเทอร์รี่แพงแน่นอนมาแมนซิตี้โอ้โหกุนไอ้ก็โลบวกแปดตัวแต่ว่าเก้าร้อย เอ็ม เท่านั้น คานาวาโล สี่สิบ เอ็ม แปดร้อยโอ้โห โอ้โห หนึ่งพันหกร้อย โอ้โห บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาปะโถ เอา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 จอห์นเทอร์รี่นี่แหละคือสุดแล้วโอ้หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เอ็ม เออได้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 เรื่องได้เรื่องได้เรื่องเออได้บวกแปดมาใส่เลยได้เลยได้เนี่ยมาเทือต่อไปกันเลย อยู่กับเขตหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เอ็ม ทวนไปจัดไปเทือนี่โอ้โหเวอร์เบสมาใบหนึ่งกับมาดลีกมาสองโตเป็นแสงม่วงอ่ามาเปิดบาซานก่อนซัวเรสบวกหนึ่งเท่านั้นโอ้เจ้าเจ้ากับว่าหนามาเด้อเออมามาดลิก ฮิ ฮิฮิกวนอิมบวกเจ็ดมาลามอดบวกหกปีเก้บวกสี่อ่ะปีเก้นี่แหละว่าแพง สองพัน เอ็ม ผมว่าแล้ว สองพัน แล้วปีเก้ สองพัน เอ็ม ปะโท ปะโท โอ้โหลามอดหกร้อย เอ็ม เท่านั้นครับอ่าลุยซัวเรส สามสิบหก เอ็ม โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮีกวนอิม สามพันสี่ร้อย เอ็ม โหแพงปานนี้จีปาโทโอ้โห คือประมาณบวกแปดโลดแบบนี้ปาติโท โอ้โห สามพันสี่ร้อย เอ็ม บวกเจ็ดปาโท โอ้โหเอาตัวนี้ละเอาตัวนี้ละปาดที่แรกผมนึกว่าปิเก้สิแพงกว่ามูโอ้โหจัดไปครับผมฮีกอนอิมบวกเจ็ด สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เอ็ม โอ้โห แยดเปียด โอ้โหแล้วขายสูงสุดได้ถึง สี่พัน เอ็ม นะปะโทมันสิเอียงมาโพดโพปะทู่แห่งคักแท้ มาต่อไป ต่อไปเฮามาล่องแบบ สี่ร้อยแปดสิบ เอ็ม เบิงล่องเลทนี่เบิงนะอ่ะมาเบิงกันว่าสิคุ้มบ่จาก สี่ร้อย เอ็ม กับพ่อ ห้าร้อย เอ็ม กับพ่อนะครับมาเทือไทยแล้วนี่ปัง โอ้โหก็ยังมีแสงม่วงมาถึงสามอันมายูเวก่อนบุฟฟอนบวกสี่เวอร์เบสโอ้ดาวิดดาวิดวิยาบวกสี่กาตาสไลบวกเจ็ดจากผู้ใดวุแมนยูโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห แมนยู แลกแค่เกือบ ห้าร้อย เอ็ม ได้ไม่ขึ้นค่าลิกบวกแปดมาแมนยูโอ้โห โอ้โหจะปะจะปะจะเฮ้ยโอ้โคตรกึ๋ยเลยครับผมสุดยอดอิริแลกเปลี่ยนนี่โอ้ฝ้าวไปแลกกันเด้อครับผม ปะ มาต่อไปเขามาเปิดการ์ดแลกเชลกันจักบาทก่อนอ่ะก็จะเป็น ไอ ดี ของผมเองคือเก่าแหละครับผมที่แรกผมว่าจะแลกแค่ ไอ ดี เดียวแต่ว่าผมอยากได้โดบวกสองผมก็เลยต้องจัดอีกจัก ไอ ดี หนึ่งมา ถ้าพร้อมแล้วก็คลิกให้เมาหายแล้วเมากะสิหายไปแล้วกะสิ กดไป โอ้ย บัก ไม่อยากเอาคำหยาบปานใดเอาเอาจักบาทนะ นอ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  เฮ้อดีมาเรียบวกสองเท่านั้นครับ สองร้อยแปดสิบห้า เอ็ม แต่ก็บ่เป็นหยังครับของฟรีมาบานนี้ตามสัญญาครับ สี่บวกสองมาเซโล xi ผมก็แลกได้บวกสี่มา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เอ็ม มาเราจะมาจัดบวกหากันคลิกไปเลยบ่ต้องว่าอย่างไรจังได้กระติดอยู่แล้วล่ะว่าบ่มีปัญหาระดับนี้ เออ แต่ครับผมโอ้เสาเลยไปไปหาตีบวกกันดีกว่าครับผมตีบวกท้ายคลิปเด้ออ่ะเบิ้งเอาพ่อแม่พี่น้อง
Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again.
I know where we can go, where the sunrise lasts forever, and it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight.
ก็จบไปแล้วเด้อครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อครับผม